ตักบาตรหาดใหญ่ 10,000 รูปเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดตักบาตร 10,000 รูปให้กับที่ต่างๆในประเทศไทย อันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งของหลวงพ่อด้วย เราได้ถวายสิ่งเหล่านี้เป็นพุทธบูชา ตอนเด็กๆสงสัยทำบุญได้บุญจริงหรือเปล่า เข้ามหาลัยไปเรียนแพทย์ปิดซัมเมอร์ปีหนึ่งได้มาอบรมธรรมทายาททำให้เราเรียนรู้การปฏิบัติธรรมจากการเทศน์ของพระอาจารย์การที่เราสร้างบุญกุศลจะทำความดีทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจขึ้น หลังจากที่เราออกมาจากการบวชก็ได้มาร่วมกิจการชมรมพุทธมาตลอด สุดท้ายก็คือจบแพทยศาสตร์แล้วก็มาทำงานที่โรงพยาบาลชุมชน ตอนนั้นเป็นผู้อำนวยการที่โรงพยาบาลบางกล่ำจบมาใหม่ๆ ก็จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องที่เขาจบการศึกษาอยากที่จะทำงานกิจกรรมในส่วนของพุทธศาสนาต่อก็รวมตัวกันเป็นองค์กรขึ้นมาเพื่อที่จะทำงานผมก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเพื่อให้เขาจัดกิจกรรมต่างๆให้สำเร็จ ในช่วงที่ทำงานที่โรงพยาบาลบางกล่ำเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ประมาณปี 2543 ช่วงนั้นต้องบอกว่าเป็นวิกฤตของหาดใหญ่เลย เพราะน้ำท่วมสูงมาก ชั้นหนึ่งของบ้านแต่ละตึกมิดเลย หลังจากที่น้ำลดเหมือนเกิดสงคราม ข้าวของเสียหายเยอะมาก ประชาชนเดือดร้อนมาก ชาวบ้านเกิดความท้อแท้แล้วก็ความสิ้นหวัง มีผู้ประสบภัยถึงขั้นเสียชีวิตก็หลายราย ตอนนั้นมันเหมือนกับน้ำทิพย์ชโลมใจพระมาโปรดน้ำท่วมเกิดขึ้นประมาณปลายปี 43 ปี 44 ประมาณสิงหาหลวงพ่อดำริให้จัดตักบาตรพระ500รูปครั้งแรกชาวบ้านก็รู้สึกปลื้มปิติมันเหมือนกับเอาน้ำเย็นราดบนแผ่นดินที่แห้งๆแตกระแหงทำให้ประชาชนเกิดความประทับใจในการจัดตักบาตรครั้งนั้นจึงทำให้เกิดการจัดตักบาตรครั้งต่อๆมาจากเดิม500รูปก็ประมาณเป็น 1,000 รูปแล้วก็มาเป็น 2,500 จนกระทั่งเป็น 10,000 รูปตั้งแต่ปี 52 เป็นต้นมา ต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่ที่เกิดขึ้นได้ยาก ความยากที่สุดในงานก็คือการนิมนต์พระให้ได้ตามเป้าถึง 10,000 รูปเพื่อมาเป็นเนื้อนาบุญ โครงการนี้จะต้องได้รับการอนุมัติจากราชการตั้งแต่ระดับจังหวัดถึงระดับท้องถิ่น เป็นโครงการที่ต้องการอาสาสมัครจำนวนมาก เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆ หรือว่ากิจกรรมต่างๆ มันเกิดขึ้นพร้อมๆกัน และมันถูกจำกัดด้วยเวลาไม่ถึง 2-3 ชั่วโมงก็จบแล้วอีกอันนึงก็คือเรื่องของอาสาสมัครที่ไถ่บาตรพระ อันนี้ต้องการจำนวนมาก ซึ่งเราก็ได้รับการความอนุเคราะห์จากแม่ทัพภาคที่ 4 แล้วก็กองรักษาดินแดนนักศึกษาวิชาทหารมาเป็นอาสาสมัครในการไถ่บาตรความยากอย่างคือเรื่องของทุนทรัพย์ ซึ่งเรารับผิดชอบค่าเดินทางของพระภิกษุที่มาร่วมกิจกรรม รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการเตรียมภัตตาหารเช้า เตรียมภัตตาหารเพลและเราได้ถวายบูชาธรรมพระภิกษุทุกรูปที่มาร่วมงาน ต้องบอกว่าการรวมสงฆ์ในครั้งนี้ทั้ง 14 จังหวัดประเทศไทย พร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์จากต่างประเทศด้วย ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ล่าสุดก็จะมีเมียนมามาร่วมด้วย เป็นการรวมสงฆ์ทั้งเถรวาทและก็มหายาน หาดใหญ่เป็นเมืองที่มีความเจริญสูงสุดในภาคใต้ และเป็นที่รวมของชาวต่างชาติที่มาในเมืองไทยเรือนหมื่นคน จึงทำให้เป็นการจัดตักบาตรนานาชาติอย่างแท้จริง เราจัดในกลางเมืองหาดใหญ่ ซึ่งจะเป็นที่พักของนักท่องเที่ยว เขาก็มาเห็นเหตุการณ์ และเขามีความเชื่อการตักบาตรพระสงฆ์ 1,000 รูป เหมือนว่าจะได้ตักบาตรพระอรหันต์1รูปทำให้เขาไปบอกปากต่อปาก ในปีต่อๆไปก็จะมีชาวมาเลเซียสิงคโปร์ที่เป็นมหายานมาร่วมงานกันอย่างมากมายเป็นประจำทุกปี จนกระทั่งว่าปริมาณนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นสำนักทัวร์ต่างๆก็อยากจะให้บรรจุโครงการตักบาตรพระหมื่นรูปเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวหนึ่งของหาดใหญ่ระบุวันชัดเจนให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาร่วมงานกับเราและส่งผลให้เกิดการขยายพุทธศาสนาไปในต่างประเทศเพราะว่าชาวจีนที่มาเขาก็จะนำภาพและประสบการณ์ดีๆที่เกิดขึ้นไปเล่าสู่กันฟังในต่างประเทศทำให้แต่ละปีที่ผ่านมาก็จะมีผู้คนมาร่วมงานมากขึ้นเรื่อยๆ โครงการใหญ่ดำริของหลวงพ่อคือโครงการตักบาตรพระ 500,000 รูปซึ่งต่อมาปรับขึ้นเป็น1 ล้านแล้วก็2 ล้านรูป77 จังหวัดทั่วไทยตักบาตรหาดใหญ่ 10,000 รูปเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดตักบาตร 10,000 รูปให้กับที่ต่างๆในประเทศไทยอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งของหลวงพ่อด้วยเราได้ถวายสิ่งเหล่านี้เป็นพุทธบูชาเมื่อตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีพระทหารส่วนหนึ่งที่จะนำไปช่วยเหลือพระภิกษุใน4 จังหวัดภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบก็จะช่วยลดความลำบากของท่านได้และเป็นการรักษาพุทธศาสนาในพื้นที่ให้ดำรงอยู่ได้
คุณผู้ใหญ่ก็ดีใจนะปลื้มใจที่เรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่ได้ไปตักบาตรหมื่นกว่ารูปนี้เพราะไม่ใช่เรื่องที่จะหาทำบุญอย่างนี้ได้ง่ายๆแม้พุทธบุตรจะมีจำนวนมากก็ตามนี่นะจ๊ะเป็นเรื่องของบุญบันดาลเราได้ทำบุญหลายๆชั้นเลยผ่านการตักบาตร
ในการจัดตักบาตร 10,000 รูปเป็นงานใหญ่และเกิดขึ้นได้ยากทำบุญกับพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้า100 ครั้งก็ไม่เท่ากับทำบุญสังฆทานที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน1 ครั้งทีมงานทุกคนมีความปลื้มปิติใจทุกครั้งที่ได้จัดทำในนามของมูลนิธิเพื่อการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนานาชาติซึ่งปีนี้จะเกิดขึ้นในวันที่10 สิงหาคมก็เป็นบุญใหญ่ที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดคณะสงฆ์ได้รวมมาหมดแล้วจากทั้ง14 จังหวัดพร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์จากต่างประเทศด้วยก็อยากให้เราได้มาร่วมบุญใหญ่กันตักบาตรครั้งนี้วันเดียวเราจะได้บุญอานิสงส์ถึง 10,000 รูปเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะเรียนไปถึงพุทธศาสนิกชนในประเทศไทยทุกๆท่านเลยว่าถ้ามาได้อยากให้มาเพราะว่าชาวต่างชาติเขาลำบากกับเราแม้อยู่ต่างประเทศก็บินมาแม้อยู่ไกลก็นั่งรถมาซึ่งทุกคนมาด้วยหัวใจเขาก็รู้ความสำคัญเขารู้คุณค่าของการที่เขาได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญเขายังมาเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยต้องไม่พลาด กับผมและทีมงานก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ได้ให้ลูกๆได้มีโอกาสได้รับบุญใหญ่ในครั้งนี้ลูกๆและทีมงานก็จะทำภารกิจนี้ให้ดีที่สุดขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงครับ